มันยอมรับในสมบัติของเขาได้เฉยๆ ถ้าคุณวิ่งหาคุณวิ่งถามสิผมจะตอบถ้าคุณไม่ทำก็เรื่องของคุณผมเคารพสิทธิ์ของคุณน่ะเหมือนเคารพสิทธิ์ของคุณน่ะ ชีวิตคุณนะมันสิทธิ์ของคุณจริงๆนะ ผมมีหน้าที่แค่พูดแนวนี้เฉยๆแล้วก็ให้กำลังใจคุณแต่ชีวิตเป็นของคุณนะ ผมเคารพสิทธิ์ในชีวิตของคุณเต็มที่เลยเลือกเอาเลยครับจะซ้ายจะขวาจะทำอะไรเต็มที่เลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วผมยืนยันเสมอผมไม่ได้อยากมาทะเลาะกับใครนึกออกไหม ตามสบายเลยครับ <laughs> ผมก็เฟดเข้าพุ่มไม้ไปเบาๆแค่นั้นเองใช่ครับ ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้เริ่มไม่อยากพูดแล้วพี่เอฟกลัวไงไม่รู้ตอนนี้ <laughs> มันแรงนะวันนี้นะบรรยากาศมันพาเครียดจังเลยวะมาถึงก็ประกาศเลยลั่นไปหมด หรอ <coughs> นี่กี่นาทีแล้วพี่เอฟครับ
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อ้าวปกติไม่ได้ไลฟ์ชั่วโมงเลยเหรอครบพอดีแล้วมั้งครับเนาะโอเคครับก็ขอ ปิดรายการแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมแล้วครับแล้วก็สู้ๆกันต่อไปครับไม่ต้องซีเรียสมากหรอกโอเคครับมา
ไม่ต้องซีเรียสกันมาก โอ้หายใจไม่ออก